ไปรถไปไล่ไปจนว่า
โอ้ย
มันก็พากไปพร้อมเนาะ
น้ำท่วมสิจะอย่า
บอกบ่เป็น
ท่วมผ้าไหมหมดละ ไหลหนีหมดว่าสิ
พากไปนำด้วย
พากไปนำด้วย
ดูบ้านเราท่วมแล้ว
น้ำท่วมค่ะ บ้านหยังก็
บ้านเขว้า
บ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้า ชัยภูมิ น้ำท่วมไม่ลดเลย
หนักกว่าบ้านเรา บ้านเราที่เกษตรสมบูรณ์จ้ะ
โอ้ย ตายหมดแล้วข้าว
ข้าวก็ไม่ได้กิน ต้นกล้วยก็ตาย ต้นไม้ตาย กินหนักมาก
ปาด ยาว
บนพอไล่มาฮอดพี้กว่า
จากกิโลพุ้นน่ะเนาะ
ไล่ไปเลยจนมันบนน้ำก่อน
แม่น แต่อันนี้มันก็พอตายหมดแล้ว
น้ำท่วม สองฟากฝั่ง
ว่าไป